กูชอบถ้าตัวนี้มันเดินได้นะ
เทสเสียงหรือยัง
มาแล้ว
เราบอก3 ทุ่มโหวันนี้เป็นไลฟ์แรกที่ตรงต่อเวลารักษามารยาทกับผู้ฟังและผู้ดู อ่ะเอายังอ่ะ
มา
เปิดของพี่ดูไป ชาร์จแบตไปด้วยไหมมา
ไม่ได้อยากจะดูไลฟ์เลยอยากดู ข้อมูล Pac-Man <laughs> จำไม่ได้
อ๋อ เฮ้ยมีคนดูหนึ่งครั้งคนแล้วครับ ไม่เยอะวันนี้ไม่เยอะมึงรอดมึงเชื่อกูคนดูไม่เยอะ
ปรากฏพูดปุ๊บเนี่ยมาเป็น10ปึ๊บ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 จำไม่ได้
รีบๆอัดท็อปรีบๆอัดเขาจะได้
โอเค โอเค
เขา แต่พี่อมจะเปิดว่า ใครอยากจะถามอะไรพี่ท็อปพี่ท็อปเป็นกูรูเรื่องแพ็กแมน
ไม่ใช่
ฮะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
เหลือกระถินลงใช่ป่ะ
ใช่
โอเคครับวันนี้เราจะมาแนะนำเกม
Pac-Man The Board Game ครับเกมนี้ถูกจัดจำหน่ายเมื่อปีที่แล้วเองเป็นเกมที่ออกมาเมื่อปีที่แล้ว
เราควรจะยังไงเราควรจะสวัสดีก่อนหรือเข้าเรื่องก่อน
เข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยนะอ๋อโอเค
สวัสดีสวัสดีสิ
โอเคเอาใหม่
โอเคอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ
พี่อมเจ็บลิ้นนะฮะเสียงจะแปลกๆเหมือนคนลิ้นไก่สั้น
โอเค
ก็บอกว่าร้อนในก็ได้
ร้อนในร้อนใน
เออไม่ต้อง
เป็นความโง่ของพี่อมเองที่กัดลิ้นตัวเอง นะฮะ
อ่ะโอเคก็วันนี้เราจะมา overview เกม
มึงเอา
Pac-Man The Board Game ครับ ตัวเกมนี้
ครับ
เราต้องเล่าประวัติของ Pac-Man ก่อนไหม
พูดสักหน่อยอ่ะพูดสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะ
พูดตรงว่า Pac-Man เป็นเกม arcade เกมหนึ่ง ทำไมถึงเรียกว่าเกม arcade เพราะว่า Pac-Man เนี่ย ครั้งแรกที่เขาจัดจำหน่ายตอนเดือนพฤษภาปี 1980ในเครื่อง arcade
น้องๆหลายคนอาจจะไม่ทันเรื่องเครื่องอาร์เคดเครื่องอาร์เคดเป็นไง
เครื่อง arcade
<laughs> จบเลย
เป็นตู้ รูปทรงคล้ายๆตู้
มันเป็นตู้แล้วมีการโยกอ่ะ
เป็นเหมือนตู้เกม
แล้วมีปุ่มกดยุคพี่เนี่ย ยุคพี่ก็ได้อ่ะอาน้าลุงก็ได้
อ่า
สักตำแหน่งหนึ่งอ่ะ <laughs> นะ
อ่า
หรือยุคพ่อเนี่ยนะ มันคือตู้หยอดเหรียญ
อ่า
ตู้เกมหยอดเหรียญที่มีปุ่มมีก้านโยกแล้วมีปุ่มกดสี
อ่า อืม
นะครับ10 บาท5 บาท10 บาทจะได้อยู่เกม2เกมเอง
ใช่ ใช่
นะครับ
สมัย 5 บาท
ลิขตัวลิขสิทธิ์ของ Pac-Man จริงๆเป็นของบันได อ่าแล้วคือคนผลิตก็เป็นของบันไดเองเหมือนกัน
อ่า
อ่า
คนผลิตเป็นของบันไดฟังแล้วงง
ก็คือบันไดเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่าย
บริษัทบันไดแล้วกัน
ใช่
ถ้าอยากรู้ว่าบริษัทบันไดทำอะไรมันทำกันดั้มอ่ะ
นั่นแหละ
ไอ้นั่นแหละบริษัทเดียวกับไอ้นั่นแหละ
เอาเรื่อง
นะ
โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่า
โอเค
วันนี้เราก็จะมามี overview ตัว Pac-Man The Board Game ว่าตัวมันเป็นไงบ้างเล่นเป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่คุณเห็นพวกผมอะเล่นไปครั้งที่แล้วแล้วเราก็ playtest กันจนเข้าใจกฎกติกาแล้วเราเลยมา
Overview ให้ดู
overview ให้ฟังว่าเฮ้ย Pac-Man มันสุดยอดแค่ไหนนะครับสำหรับเกม ง่ายๆเนาะอันเนี้ยตัวบอร์ดเกมครับเขาแนะนำว่าให้เล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะ ไม่บอก เอาเป็นว่า
หน้ากล่อง
อ๋อหน้ากล่อง <laughs> โอเค
ภาพ
เขาบอกว่า 10 ขวบขึ้นไปแต่ส่วนตัวแล้วอ่ะลองเล่นอ่ะลำดับการเล่นและกฎกติกาเด็กอายุประมาณ7ขวบ6ขวบ7ขวบเริ่มเล่นได้แล้วผมบอกก่อนว่าเป็นหนึ่งเกมที่ฝึกกลยุทธ์ได้เหมือนหมากล้อมเลยนะแล้วก็กลยุทธ์ได้เหมือนพวกหมากรุกอะไรอย่างเงี้ย
10 ขวบขึ้นไป ไม่ อืม
หนึ่งเกมเลยนะครับ
อ่า
มาดูอุปกรณ์กันครับว่าในกล่องเขามีอะไรมาบ้างครับ
อ่า
แน่ๆเลยฮะแน่ๆเลยคงไม่มีตัวนี้คงไม่ได้ครับตัว Pac-Man ครับ ตัวที่หนึ่งครับตัว Pac-Man ตัว Pac-Man มีคุณสมบัติพิเศษยังไงครับ
อ่า
นอกจากมีตัวเหลืองๆแล้วนะฮะแล้วก็มีปากอ้าๆอย่างนี้เอาไว้กินจุดแล้วเขายังมีเสียงด้วยครับ
อ่า
แล้วไม่ตรงนี้ไม่
เนี่ยทุกครั้งที่มันเดินอ่ะมันจะมีเสียง ไม่รู้ได้ยินป่ะ
อ่า
ซึ่งชอบมากแล้วมันดูน่ารักเนาะ
ใช่
คือคุณไม่ต้องซื้อไว้เล่นแต่คุณซื้อไว้เก็บอ่ะก็ได้ตัวนี้ไปละ
ใช่จริงๆแบบมันดูเป็นคอลเลกชันที่แบบดีมากๆอ่ะ อ่า
สำหรับคนวัยเดียวกับพี่
ใช่
<laughs> นะต่อมาครับคู่ปรับของ Pac-Man ตลอดกาลคือแก๊งผีน้อยครับ
ผีน้อย
แก๊งผีน้อยก็จะมาด้วยกันเป็นอันนี้ฮะ
เป็นสีสีเหมือนถ้วย
สีสี เหมือนถ้วยคว่ำนะครับ
คว่ำ อ่า
ที่ขาดไม่ได้เลยน่าจะเป็นแผนที่ของ
ตัวแพ็กแมน
แพ็กแมนหรือแผนที่ arcade ที่เรา
ใช่
คุ้นเคยกันนะครับซึ่งมันจะมาเป็นบอร์ดอย่างนี้ความพิเศษของมันคือไอ้ตัวจุดเนี่ยครับมันจะเป็นเหมือน pin
ติ้ง
กดขึ้นกดลงได้นะฮะกดขึ้นกดลงได้ นะ ไม่รู้เห็นปะ เนี่ยอันนี้พี่โอมประกอบไปแล้วนะตอนมามันจะเป็น pin มาเราต้องกดครั้งแรก แล้วก็ตัวบอร์ดนะครับมันจะเป็นเหมือน puzzle ให้เราต่อ นะครับเวลาต่อก็ต่อ แบบนี้ ด้านหนึ่งขึ้นด้านหนึ่งหงายบางแผ่นมันจะขึ้นบางแผ่นมันจะต้องกดลง
อ่า อ่า
นะครับเดี๋ยวพี่โอมประกอบให้ดูครับ อันนี้อยู่ด้านนี้ จำได้ ไป
อันนี้ก็อยู่ด้านนี้
แต่อันเนี้ยต้องช้อนขึ้น
ต้องลง
แป๊บนึงท็อปต้องช้อนขึ้นก่อน
ดีมาก
แล้วกดลง หลังจากนั้นครับเราจะเอาตัว Ghost Cave ครับเขาเรียก Ghost Cave คือถ้ำของผีนั่นแหละหรือบ้าน ของผีวางไว้ครับเป็นตัวล็อกลำดับสุดท้าย ปาบลงไปอย่างนี้เราก็จะได้สนามแพ็กแมนมาแล้วฮะ
ก่อนหน้านั้นเราหมุนก่อนให้เขาเห็นก่อนว่ามันเป็นไงบ้าง
อ๋อลืม
มันกลับด้านมันกลับด้าน
ฮะ มันก็จะเหมือนกระดานเฮ้ยแต่คนที่ดีไซน์มา
ดีไซน์มาดี
ดีไซน์เหมือนดีไซน์ดี
ใช่
คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีร้านเจ้าใหญ่ๆเอาเข้ามานะแต่ผมมองว่า เกมอ่ะมันดี
ตัว
ผมส่วนตัวลองเล่นแล้วรู้สึกดี
นี้ดีพี่ ใช่
ในเชิงกลยุทธ์นะครับส
มากมาก
อนแบบ
ครับ
คือเล่นกันเหมือนแบบเล่นกลยุทธ์อะถ้าใครดูในคลิปก่อนหน้านี้สนุกมันมากนะครับ
ใช่ ต่อไปมีอะไรอีกครับมีตัวนี้เม็ดพลัง
ถ้าใครเคยเล่น Pac-Man นะครับมันจะมีอีกจุดที่ถ้า Pac-Man ไปเหยียบแล้วหรือกินแล้วเนี่ยมันจะสามารถกินผีได้
ใช่เนี่ยแหละอันนี้แหละคือเม็ดพลังตัวนี้ครับ
ใช่
เมื่อเราเก็บไปปุ๊บด้านหลังมันก็จะไปบอกว่าเอ้ยอันนี้โบนะ
นะครับ ต่อมาครับเราก็จะ set up ครับโดยเอาผีวางตำแหน่งของเขาครับผีสีแดงครับ ก็วางไว้สีแดงนะครับผีสีชมพูก็วางไว้สีชมพูครับผีสีฟ้าวางไว้สีฟ้าครับ ผีสีส้มวางไว้สีส้มครับและนำตัวแพ็กแมนครับมาไว้ที่จุดสตาร์ทตรงนี้ครับ นะครับ โอเคหลังจากนั้นครับอุปกรณ์อื่นๆที่เขาให้มาอีกนะครับจะเป็น
ลูกเต๋า
ครับ
จะมีลูกเต๋ามาให้ทั้งหมด3ลูกครับเอาไว้ใช้ในการเดิน แต่ตัวลูกเต๋าที่ใช้เดินเนี่ยคือแพ็กแมนเท่านั้น
ตัวผีครับจะเดินโดยการใช้การ์ดเหล่านี้ฮะการ์ดที่ให้มาซึ่ง ตอนให้มาเขาให้แยก เขาให้แยกการ์ดขอบเหลืองนะฮะออกมาก่อนนะครับ
กับขอบฟ้า
นี่ครับ ขอบเหลือง เขาจะบอกว่าผีตัวไหน เดินเท่าไหร่นะครับเวลาผีจะเดินต้องเปิดการ์ดเท่านั้นนะครับ ที่เหลือมีอะไรให้ component อื่นๆอะไรให้มาบ้างครับ
มีตัวนี้ครับผลไม้เป็นคะแนนพิเศษเมื่อถ้าเกิดแบบตอนที่ใครเคยเล่นแพ็กแมนเนี่ยเวลาเดิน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 ไปปุ๊บมันจะมีผลไม้โผล่มา
เรียกว่าโบนัสหรือกันอ่ะ
ใช่เป็นโบนัสคะแนนพิเศษครับซึ่งมีมา3แบบเชอร์รี่สตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยไอ้โซส้ม
มันก็จะเกิดจุดเดียวกับที่แพ็กแมนเกิด
แต่ละ ใช่ ถูกต้อง ใช่แต่ว่าคะแนนแต่ละตัวจะเกิดมาไม่พร้อมกันไม่เท่ากัน อย่างเชอร์รี่ก็100สตรอเบอรี่เนี่ย200ครับส้ม500
มันแต่เวลาเกิดอ่ะมันจะเกิดเรียงกันนะครับมันจะเชอร์รี่ก่อนตามด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็ตามด้วยส้มนะครับ
แล้วก็มีอะไรมาอีกมีอันนี้ครับ
ชีวิตแพ็กแมน
ชีวิตแพ็กแมนคือในตัวเกมอ่ะมันไม่ได้เล่นได้แค่โหมดเดียวมันเล่น 2 โหมดใช่ถ้าเกิดคุณเล่นในโหมดที่เป็น
มันมี 2 โหมด
arcade อ่ะคือคุณจะมี3ชีวิต
เหมือนในเกม arcade
ใช่เหมือนในเกม arcade เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นโหมดที่แบบแข่งกับเพื่อนปกติก็คุณจะมีชีวิตเดียวผลัดกันเป็นแพ็กแมนอะไรประมาณนี้
นะครับหลักการง่ายๆครับเกมนี้วิธีชนะคือใครก็แล้วแต่ทำแต้มได้สูงที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะเนาะ
ใช่
นะครับวิธีทำแต้มครับคือกินจุดให้ได้เยอะที่สุดครับ
อ่า
ถ้ากินครบโซนเราจะได้โบนัสพิเศษครับ1 อัน
อ่า ใช่เป็นเหมือน
นะครับ
minimap
นะครับ
อ่า
แล้วก็บทแต้มต่อมาอย่างที่พี่ท็อปบอกก็คือมาจากอันนี้แต้มต่อมามาจากการกินผีครับ
อ่า อันต่อไป กินผีจริง อ่า
ทุกครั้งที่เรากินผีเหมือนในเกมเลยครับเราจะได้แต้มพิเศษเนาะ
ใช่200คะแนนต่อหนึ่งอันนะครับ200คะแนน
ถูกต้อง
เมื่อเวลาผีโดนกินเนี่ยเขาก็จะมี component ให้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นผีพวกผมเรียกว่าผี2 2D อันนี้ 3D เมื่อโดนกินปุ๊บมันจะเหลือแค่ดวงตา
มีผี
มันจะต้องวิ่งกลับมาที่ฐานเพื่อเกิดใหม่ เหมือนในเกมเลยอ่า
ครับ โอเค พี่อินบอกว่า recharge
อ่า มา recharge พลัง
ครับที่แถมมาให้อีกอันนึงก็คือตัวกระดาน scoring นะครับ
อ่า
เกมนี้เล่นได้ตั้งแต่2คนถึง5คนนะครับ
ใช่
เดี๋ยวผมอธิบายก่อนเดี๋ยวจะอธิบายโหมดที่1กับบโหมดที่2โหมดที่1คือโหมด challenge ทั่วไปเล่นยังไงโหมดที่2ต่างกันยังไงหรือที่เราเรียกว่าโหมด
อ่า
arcade ต่างกันยังไง
อ่าฮะ
โหมดที่1ครับ ตัวเราจะเล่นได้แค่คนละ1ชีวิตแล้วมา
อืม
challenge กันว่าใครมีแต้มเยอะที่สุดโหมดที่2ครับเราจะเล่นทีเดียว3ชีวิต
อ่า
นะครับ challenge ว่าเราทำแต้ม high score อยู่ที่เท่าไหร่
อืม
นะครับบันทึกเอาไว้ นะฮะโอเค โหมดที่2โหมดที่1ก็เล่นทั่วไปตายปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประเด็นมันคือมีโหมดที่2ครับที่เป็น arcade เขาบอกว่าทุกครั้งครับที่แพ็กแมนตาย ให้ reset กระดานใหม่
ฮะ
แต่คงสกอร์ไว้เหมือนเดิม
อ๋อ
อาทิเช่นจุดไหนเรากินไว้
เราจะ reset ขึ้นมาใหม่หมดเลย
reset ตัวอันนี้ reset นะครับ
อือฮึ
แล้วก็เดินใหม่ทำ high score แต่ ความสนุกอะ สำหรับพวกผมที่ลองเล่นแล้วอะแบบ challenge อะสนุกกว่า
อืม
เนาะ โอเค เกมมันดูง่ายเนาะมันจะฝึกกลยุทธ์อย่างนี้น้องๆครับจะต้องจินตนาการในการเก็บพวกเนี้ย ทุกครั้งที่เหยียบไปครับตัวเป๊กอะมันจะถูกกดลงอย่างนี้ มันจะกลายเป็นแบนๆอย่างนี้
อ่า
สิ่งที่แพ็กแมนเวลาเดินครับแพ็กแมนเดินตามจุดครับ เดินย้อนไปย้อนมาได้ครับ ตามจำนวนหน้าเต๋าที่ทอยได้
อ่า อืม
นะครับ สิ่งที่แพ็กแมนห้ามทำครับ ห้ามเดินทะแยงจากจุดนี้ทะแยงมาจุดนี้ห้ามทำ
อ่า
เดินเป็นเส้นตรงครับเดินย้อนไปย้อนมาอย่างนี้ได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเดินย้อนไปย้อนมาได้นะ ต่อมาครับ ตัวผีครับตัวผีเวลาเดิน
อ่า
เดินย้อนเหมือนแพ็กแมนไม่ได้เท่านั้นเองครับเดินเป็นเส้นตรงเหมือนกันโอ้ยโทษ
อ่า ใช่
ขอเอาเป๊กกลับมาก่อน
อ่าผีตัวผีครับเขาบอกว่าเวลาเดินเนี่ยเดินได้
นะครับ
เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาได้เหมือนแพ็กแมนแต่เวลาเดินเนี่ยเขาไม่สามารถเดินกลับมาที่ช่องเดิมได้คือเวลาเดินไปทิศทางไหนก็คือต้องเดินไปต่อไปใช่ห้ามเดินแบบถอยหลังกลับมาเดินไปแล้วถอยเดินไปแล้วถอยแบบนี้ไม่เอา
ใช่ ไปจนสุด ครับ
ครับผม
มาต่อมา คราวนี้ลำดับการเล่นเป็นไงแพ็กแมนครับ จะเริ่มทอยเต๋าก่อนเดี๋ยวพี่โอมกับพี่ท็อปจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวพี่โอมเล่นเป็นผีแล้วกัน
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวพี่ท็อปเล่นเป็นแพ็กแมน
วิธีเซตเราก็จะมีไอตัว power เนาะก็ใส่ตามหลุมของเขานะครับใครที่เล่นแพ็กแมนจะรู้ว่ามันมีถ้ำเนาะหรืออุโมงค์เนาะ
ทาง อ่า
มันจะสมมติผมออกด้านนี้มันสามารถออกด้านนี้มาด้านนี้ได้นะครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวพี่ท็อปทอยลูกเต๋าเลย
สมมติพี่ท็อปได้แต้ม12นะครับพี่ท็อปก็จะเดิน12ช่องให้ดูครับ
เออ พี่โอม มันทอยเหมือนกันสามอันแล้วมันมีอะไรปะ
เนาะ ไม่มี
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่โมโนโพลี
โอ้
ไม่ได้โมโนโพลีติดคุกปะล่ะ เข้าไปอยู่กับผี เร็วๆอย่าคิดเยอะ
อ่ะนี่พี่ท็อปเดินแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า 10 11 12
เนี่ยทุกครั้งที่เดินมาได้ยินเสียงวักก้าวักก้าวักก้า
มันจะมีวะกะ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 
ชอบตรงนี้แหละ
12ครับ
12โอเค ผีเปิดป้าบ เวลาผีเดินครับให้ดูที่ตัวบนสุดนะครับถ้าตัวบนสุดออกเป็นสีแดง ในแต่ละรอบการเล่นเนาะเป็นตัวแรก ถือว่าผีจะเริ่มเดินได้แต่อย่างเงี้ยครับตัวแรกของพี่อมเป็นสีชมพูพี่อมยังไม่ได้เดินผี
อ๋อ
ก็ต้องรอให้พี่ท็อปอะ ทอยเต๋าอีกรอบหนึ่ง
อืม ไปต่อ เฮ้ย13
13เอาปะเอาให้หนำใจ
นะ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก 7 8 9 10 11 12 13
ผมบอกแล้วเกมมันเล่นง่ายเด็ก7 ขวบก็เล่นได้
ตามพี่ออมแล้วมา
เปิด ปึ๊บ ผมถ้าเปิดการ์ดอันนี้ครับเขาให้วางผลไม้ แล้วก็วางตามลำดับเนาะ
อ่า
และเปิดการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบครับคราวนี้ได้สีส้มครับพี่อมยังเดินไม่ได้เนาะ
อ่า ไปต่อ
อย่าให้กูออกได้นะ
10
<laughs> ผีเฮี้ยน <laughs> บอกเลย ไปเอาให้หนำใจ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก็บนะพี่ท็อปปั๊มมันนี้ครบหมดแล้ว
พี่ท็อปก็จะได้ส่วนหนึ่งของ
ส่วนหนึ่งของกระดานไป
สนาม ซึ่งมีมูลค่าเท่าไหร่ครับพี่ท็อป
800 คะแนนครับ
เฮ้ยเยอะนะเนี่ยมาเฮ้ยพี่โอมได้เดินแล้วมาแดง4ครับ
เดะฮะ
แล้วก็ได้ชมพู3ครับส้ม7ครับ
พี่โอมเดินเลยดีกว่ามา
เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 7อ้าว <laughs> 1 2 3 4ต่อมาชมพูนะ
อ่า อ่า
1 2 3ต่อไปสีส้มใช่ไหม1
อ่า
2 3 4 5 6 7แดก
ใช่อีกแล้วแพ็กแมนถือว่าแพ็กแมนโดนกินเอื้อ
ถ้าเป็นเวอร์ชั่นปกติ
อ่า
เราก็จะเปลี่ยนผู้เล่นคนถัดไปโดยที่เซตกระดานใหม่นะครับแล้วก็จดสกอร์ว่าพี่ท็อปทำไปได้กี่แต้ม
อ่า โอเค
แต่ถ้า เป็น arcade นะครับเราก็จะต้องดันเป๊กขึ้นมาใหม่
ใช่
แล้วก็เอาตัวแพ็กแมนนะครับเหมือน reset set zero เอาตัวแพ็กแมนไปวางไว้
อ่า อ่า อ่า
แล้วเราก็เล่น
แล้วก็เล่นอีกรอบหนึ่งโดยที่นับคะแนนต่อ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
โอเค
นะครับคราวนี้ arcade มันมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะ นับตัวเป๊กด้วยครับเป๊กละ40แต้ม
โอ้โห
นะครับแล้วถ้ามันมีแต้มของไอ้ตัว power ด้วยถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
อ่า
ลองอ่านดูนะครับ
โอเค
แล้วก็ เวลาออกอะครับเหตุผลที่ต้องเดินตัวแดงอยู่เพราะว่าตัวแดงอะครับมันขวางประตูผีตัวอื่นอยู่ทำให้ผีตัวอื่นอะไม่สามารถเดินได้นะครับเพราะฉะนั้นเกมเขาก็เลยบอกว่าให้เดิน
อ่า อ่า
ผีตัวสีแดงก่อน
อืม
เกมแค่นี้เองครับเล่นสั้นๆง่ายๆเล่นกับครอบครัว
อ่า
คราวนี้หลายๆคนพี่โอมครับบ้านผมมี3คนจะเล่นกันยังไง
เล่นได้ครับเล่นได้อ่า
เกมเนี้ยเขาบอกตั้งแต่1 ถึง 4คนเอ้ย1 ถึง 5คนก็คือ อันนี้แล้วหารกันลงตัว
ใช่
ถ้าเราเล่นกัน2คนเราก็แบ่งฝั่งถูกป่ะ
แบ่งฝั่ง ใช่ถ้าเล่นสามคน
ถ้าเล่นกัน 3คนเริ่มมีปัญหาใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ
อ่า ผีคนละสองตัว
จะมีคน control ผีคนละ2ตัว
อ่า
นะครับแล้วก็แพ็กแมนอีก1ตัวรวมกันเป็น 3 player ถ้า4ล่ะ
อ่า อ่า
4วิธีที่เขาแนะนำก็คือ มี1คน control 2ตัวที่เหลือ control คนละตัว ครั้งที่แล้วอ่ะที่พี่โอมเล่น test เกมอ่ะพี่โอมเล่นกัน4คน
อ่า ใช่
พี่โอมใช้วิธีนี้ครับก็คือสมมติตานี้ใครเล่นเป็นแพ็กแมนตาถัดไปคนคนนั้น control 2 ตัว
อ่า ได้คุมผีสองตัวอ่า
ลองเอาไปใช้ดูครับอันนี้เป็น house rule เนาะแต่ตามกฎเขาบอกไม่ได้ fix ว่าคนต้องเป็นเล่นเป็นแพ็กแมนเนาะ
อะไรเนี่ยแพ้ละโอ้เซ็ง
เรียกว่าพี่ท็อปกระจอก
ใช่ยอมอ่อนมากเลย
ใช่ครั้งที่แล้วพี่ท็อปได้เท่าไหร่นะ
100คะแนน
100คะแนน <laughs> อ่อนมากคืออย่างนี้ ถ้าใครเข้าใจหลักการของการคิดอันเนี้ยมันจะฝึกให้น้องๆอ่ะจินตนาการ หรือวางแผนในอนาคตได้เนาะพี่โอมมองว่า component ดี นะครับราคา
ใช่ ดี
เนื่องจาก พี่โอมเอาเข้ามาไม่ได้เยอะราคาอาจจะสูงในช่วงนี้
ครับ
แต่ถ้าพี่โอมก็พยายามลดลงมาละในช่วง pre-order นะครับก็จะอยู่ราคาไม่เกิน 2,000 บาท เนาะจะพยายาม control ราคาถ้ามีโอกาสแล้วได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของเกมนี้ ก็จะ control ราคาไม่ให้เกิน 2,000 บาทแล้วกันสัญญา
โอเค
นะครับ
โอเคก็
ประมาณนี้
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนที่พวกพี่ challenge กันทั้ง 2โหมดหรือกัน
แข่งกัน อ่า
รอบหน้าจะเป็นคลิป Play 2 เนาะใครที่ยังไม่ได้ pre-order พีได้พี่จะเปิด Pre 2รอบรอบแรกถึงวันที่5หรือวันที่10เดือนนี้เนี่ยแหละนะครับของจะมาช่วงวันที่25คน Pre เข้ามาเยอะพอสมควรแล้วนะครับจ่าย 1,000 บาทนะวันนี้นะครับคุณจะได้ส่วนลดประมาณ300ใช่ป่ะจาก 2150 ลดเหลือ
ใช่300 บาท
1,850 แล้ววันที่ของมา พี่โอมอ่ะจะเรียกชำระอีก850 บาทเนาะนะครับจัดส่งฟรีเหมือนเดิมแล้วก็น่าจะแถมซองใส่การ์ดให้ด้วย นะครับก็ฝากเกมนี้ไว้แล้วกันเกมดีๆที่ คนวัยพี่โอมคุ้นเคย
ใช่
<laughs> นะโดยเฉพาะตัวนี้น่ารักทำออกมาดี
ใช่ จริงๆครับ
นะครับ คิ้ว
จริงเกมนี้พี่ท็อปเล่นตั้งแต่เด็กเลยนะไม่เคยชนะแม่งเลย
<laughs> โอเคครับไปแล้วฮะวันนี้สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับบ๊าย บาย
See you.
โอ้